คุณเชื่อไหมครับว่าสายการบิน AirAsia เคยเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลมาเลเซียมาก่อน ซึ่งประสบปัญหาขาดทุนหนักหลายร้อยล้านบาทครับ จนทำให้นักธุรกิจคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Tony Fernandes มองเห็นโอกาสตรงนี้ครับ ขอซื้อสายการบินนี้ต่อมาในราคาแค่ 1 ริงกิตหรือประมาณ 7 บาท แต่ 1 ริงกิตที่จ่ายไปครับแลกมากับหนี้สินมูลค่ากว่า 300 ล้านบาท และก็มีเครื่องบินอยู่ในฝูงบินแค่ 2 ลำ คุณ Tony Fernandes มีแนวคิดอะไรทำไมถึงสามารถทำให้สายการบินที่เกือบจะเจ๊งอยู่แล้ว กลายเป็นสายการบิน 1 ใน 3 สายการบิน low cost ที่ดีที่สุดในโลก และคุณ Tony Fernandes ครับไม่ได้เป็นเพียงแค่นักธุรกิจที่เป็น role model หรือว่าแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ แต่เขาเป็นไอดอลหรือว่าเซเลบริตี้ให้กับคนในประเทศมาเลเซียอย่างแท้จริงครับ เขาทำได้ยังไงมีแนวคิดอะไร วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนของเขากันครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ดีๆ เอาเคสธุรกิจดีๆ ไปเข้าห้องสอบเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่เราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ ไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ ตอนนี้คุณอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนจากธุรกิจชั้นนำนะครับ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะ มีกระบวนการคิดกระบวนการแก้ปัญหามาอย่างยาวนาน ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีครับ ถ้าความรู้ดีๆแบบนี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในตำราเรียนอย่างเดียว ยกตัวอย่างตอนที่น่าสนใจนะครับของซีรีส์เรื่องนี้ก็อย่างเช่น Starbucks ครับ มีแผน 2 ที่สามารถรวยได้แม้ไม่ขายกาแฟ และ Nike มีกลยุทธ์ยังไง สามารถเปลี่ยนแปลงจากธุรกิจที่เคยโดนหักหลังมาก่อน ไม่มีรองเท้าจะขายกลายมาเป็นแบรนด์รองเท้าอันดับหนึ่งของโลกได้ ใครยังไม่ได้ฟังกลับไปตามฟังกันได้นะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง channel กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ครับผมอยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเคยศึกษามาแล้วก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับก็คือเรื่องราวของบริษัท AirAsia ซึ่งเรื่องที่มันน่าสนใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของบริษัทครับแต่เป็นประวัติของคุณ Tony Fernandes เจ้าของ AirAsia ก่อนจะเริ่มเรื่องราวกันครับผมอยากจะพาย้อนกลับไปถึงช่วงที่มีข่าวการหายสาบสูญของเที่ยวบิน QC 8501 ครับซึ่งเป็นเที่ยวบินของอินโดนีเซียที่หายสาบสูญไป ในวันนั้นภาพที่เราเห็นคือคุณ Tony Fernandes รับมือนะครับโดยการเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ออกมาแถลงข่าว ออกมาอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกๆคนรู้ให้ทุกๆคนรู้ว่าเขาคือพวกเดียวกับเขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับคือคนทั่วเอเชียเนี่ยให้ความรักให้ความสนใจกับคุณ Tony Fernandes และมองว่าเขาเป็นไอดอลมองว่าเขาเป็นฮีโร่คนหนึ่งไม่ใช่แค่เพียงฐานะนักธุรกิจครับเพราะสำหรับชาวมาเลเซียแล้วคุณ Tony Fernandes ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักธุรกิจหรือว่าบุคคลที่รวยที่สุดในประเทศคนหนึ่งแต่สำหรับชาวมาเลเซียเขาคือเซเลบเขาคือแรงบันดาลใจของคนทั้งประเทศครับคุณเชื่อไหมครับว่าคุณ Tony Fernandes ไม่เคยไปปรากฏตัวที่ไหนโดยขาดหมวกของเขาที่เป็นหมวกสีแดงแล้วก็ใส่โลโก้ AirAsia ไว้ รวมถึงกางเกงยีนสบายๆของเขา และไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนครับ จะมีคนต่อแถวขอถ่ายรูปด้วยเหมือนเป็นเซเลบริตี้เหมือนเป็นดาราคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา ย้อนกลับไปในปี 2001 ครับ ในวันนั้น AirAsia เนี่ยเป็นหน่วยงานนะครับในรัฐวิสาหกิจของประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีการขาดทุนสะสมเนี่ยตีเป็นเงินไทยประมาณ 300 ล้านบาทครับ เหตุผลที่เป็นหนี้ขนาดนี้นะครับก็เพราะว่า AirAsia เนี่ยดำเนินการธุรกิจมาแล้วก็ขาดทุนอย่างต่อเนื่อง จากการลงทุนที่เยอะมากนะครับแล้วก็การบริหารที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพ ในมุมของแวดวงธุรกิจนะครับการเทคโอเวอร์บริษัทการเข้าไปขอซื้อกิจการปกติแล้ว เรามักจะประเมินมูลค่ากิจการ จากความสามารถในการทำกำไรใช่ไหมครับแล้วเราก็ให้มูลค่าที่เพิ่มไปมากกว่านั้น เช่นธุรกิจของผมอาจจะบอกว่ามีกำไร 10 ล้านบาท คนที่อยากซื้อธุรกิจของผมก็อาจจะบอกว่าขอซื้อไปในมูลค่า 50 ล้านบาท มูลค่า 100 ล้านบาท เพื่อที่เขาจะได้เอาไปทำธุรกิจต่อได้สำหรับในเคสกรณีแบบนี้ครับแอร์เอเชียเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการขาดทุนมหาศาลนะครับรวมถึงเป็นหนี้อีกด้วย เอาง่ายๆสมมติวันนี้ผมมีธุรกิจที่เป็นหนี้อยู่ประมาณ 300 ล้านบาท ผมอาจจะคิดว่าตอนนี้ทำยังไงให้หนี้มันหมดเนี่ยก็ดีมากแล้วนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าบริหารเท่าไหร่เนี่ยหนี้ก็ไม่หมดสักทีมีแต่พอกพูนเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยมันก็กินต้นกินดอกไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ก็จาก 300 ล้านบาทเนี่ยอาจจะกลายเป็น 400 ล้าน 500 ล้านในอนาคตหนี้สินที่มีเนี่ยมันไม่หมดสักทีครับตอนนั้นเองครับที่คุณ Tony Fernandes ตัดสินใจที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับธุรกิจสายการบิน เพราะตัวเองเป็นคนที่มีความรักในเรื่องของการบินตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตัดสินใจที่จะคุยกับรัฐบาลมาเลเซียครับว่าจะขอกิจการนี้ไปทำต่อ โดยรัฐบาลมาเลเซียจะสามารถโอนทุกอย่างมาให้คุณ Tony Fernandes ได้ รวมถึงหนี้สินที่มีกว่า 300 ล้านบาทครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าบริษัทผมเป็นหนี้นะครับไม่รู้จะแก้ปัญหาหนี้นี้ยังไงดี วันหนึ่งครับมีคนเดินมาบอกว่าสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นปัญหาอยู่เนี่ยโอนมาให้ผมทั้งหมดผมจะจัดการเองสำหรับผมครับมันเหมือนการยกภูเขาออกจากอกหนี้สินที่เคยมีปัญหาการขาดทุนสะสมที่เคยมีไม่ต้องซีเรียสแล้วเพราะว่ามีคนไปจัดการต่อให้แน่นอนครับดีลนี้เป็นดีลที่ win กันทุกฝ่าย คุณ Tony Fernandes สามารถได้แบรนด์แอร์เอเชียแล้วก็เครื่องบินที่มีอยู่ใน fleet ตอนนั้นคือ 2 ลำแต่ว่าแลกมากับหนี้ที่ต้องมีครับก็คือ 300 กว่าล้านบาท แต่เนื่องด้วยข้อความทางกฎหมายนะครับที่บอกว่าธุรกิจใดๆสินทรัพย์ใดๆไม่สามารถยกให้กันฟรีๆได้ ก็เลยต้องมีการตั้งราคาครับเลยมีการตั้งราคาอยู่ที่1ริงกิตหรือว่าประมาณ 7 บาทเท่านั้นเองคุณ Tony Fernandes นะครับเปิดเผยกับสื่อหลายสื่อนะครับว่าเหตุผลที่เขาตั้งใจที่จะเข้าไปร่วมวงธุรกิจนี้ เพราะเขาเห็นว่าการบินเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีแต่เขากลับพบว่าคนส่วนใหญ่ที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะครับในขณะที่คนที่เป็นคนทั่วไปคนธรรมดาแทบจะไม่มีโอกาสขึ้นเครื่องบินเลยและภาพที่เราเห็นเป็นภาพประทับใจประจำนะครับกับคุณ Tony Fernandes ก็คือการที่มีผู้สูงอายุการที่มีคนหลายๆคนเข้าไปวิ่งไปกอดเขาพร้อมกับข้อความที่บอกว่าถ้าสมมติไม่มีแอร์เอเชียเนี่ยชาตินี้ผมคงไม่ได้ขึ้นเครื่องบินถ้าไม่มีแอร์เอเชียเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้บินกลับไปหาพ่อทุกสัปดาห์ทุกเดือนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ตอกย้ำนะครับแนวคิดของคุณ Tony Fernandes ว่าวันที่เขาตั้งใจจะเทคโอเวอร์กิจการแอร์เอเชียเนี่ยเป็นความตั้งใจของเขาครับว่าเขาอยากจะให้ผู้โดยสารซึ่งจากการประเมินเนี่ยบอกว่าครึ่งหนึ่งของผู้โดยสารนะครับของแอร์เอเชียคือคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อน หนึ่งในกลยุทธ์นะครับที่เขาเปิดเผยออกมาก็คือเขาบอกว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเรามักจะคิดว่าจะแย่งส่วนแบ่งการตลาดยังไงจากคู่แข่งรายเดิมที่มีอยู่แล้วเอาง่ายๆว่าถ้าผมเป็นร้านอาหาร ผมเปิดร้านใหม่ทำยังไงให้คนที่กินร้านอื่นเนี่ยมากินร้านผมบ้างเปลี่ยนใจมากินร้านของผม แต่คุณ Tony Fernandes บอกว่าธุรกิจนี้มันไม่เหมือนกันครับเขาไม่ได้มองว่าเขาจะแย่งส่วนแบ่งจากสายการบินอื่นๆมายังไง แต่เขามองว่าคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินต่างหากตรงนั้นคือตลาดใหม่ของเขา ในมุมของคนทำธุรกิจทำการตลาดครับเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Red Ocean แล้วก็ Blue Ocean มาก่อนคำว่า Red Ocean คือธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูงนะครับอยากไปแย่งส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยน่าจะต้องนองเลือดนะฮะทะเลกลายเป็นสีแดงมีแต่สีเลือดแต่คำว่า Blue Ocean ครับคือตลาดครับที่ไม่ค่อยมีคนไปแย่งกันเลย ก็คือเอาง่ายๆว่าทะเลสีฟ้านะครับมีปลาอยู่เต็มไปหมด ถ้าเราไปกินตลาดตรงนั้น เราก็สามารถที่จะได้ลูกค้าจำนวนมาก โดยที่แทบจะไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยนะครับอันนี้คือ Blue Ocean คุณ Tony Fernandes ครับเขามองว่าธุรกิจที่เป็น Red Ocean เนี่ยคือธุรกิจการบินเนี่ยถ้าเรามองว่าเป็น Red Ocean มันก็จะเป็นอย่างนั้นครับแต่เขามองว่าเขาไม่อยากจะไปยุ่งกับส่วนแบ่งการตลาดอันเก่าเขามองหา Blue Ocean อันใหม่ของตัวเอง นั่นก็คือ Blue Ocean ที่บอกว่าคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยล่ะคนที่เป็นกลุ่มคนรายได้ต่ำถึงรายได้ปานกลางล่ะเราจะทำยังไงให้เขาขึ้นเครื่องบินได้ ดังนั้นพอเป็นอย่างนี้ครับจากธุรกิจที่เคยเป็น Red Ocean มาก่อนกลายเป็นธุรกิจ Blue Ocean สำหรับเขาทันทีคุณ Tony Fernandes ยังเปิดเผยนะครับว่าเหตุผลที่เขามีความสนใจเรื่องของการตลาด การที่เขามีมุมมองแนวคิดเรื่องของการตลาดแบบนี้ มันได้มาจากคุณแม่ของเขาครับ ซึ่งคุณแม่ของคุณโทนี่เนี่ยเป็นเซลล์นะครับหรือว่าเป็นนักขาย ซึ่งอาชีพของเขาคือการขาย Tupperware ครับคุณแม่ของเขานะครับเป็นคนที่เป็นลูกครึ่งครับชาวโปรตุเกสเอเชียทำให้เขาเนี่ยมีแนวคิดนะครับที่ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมหลายชาติที่ได้มาจากคุณแม่ของเขา โดยคุณแม่ของเขาครับบอกว่าตลอดเวลาของการทำงานตลอดเวลาของการใช้ชีวิตเนี่ยเราควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุข ถ้าเราทำงานแล้วไม่มีความสุขเนี่ยเราจะทำไปทำไมนะครับ ตอนนั้นเองครับหนูน้อยโทนี่ในวัย6 ขวบก็เลยเริ่มที่จะมองหานะครับว่าอะไรคือความสุขของตัวเอง ตั้งแต่เด็กครับคุณโทนี่มีโอกาสที่จะบินตามคุณแม่ไปในเมืองต่างๆ ประเทศต่างๆ เพื่อที่จะไปขาย Tupperware ตรงนี้ทำให้คุณโทนี่ครับชอบอย่างหนึ่งสนใจอย่างหนึ่งคือเรื่องของเครื่องบิน เขารู้สึกประทับใจทุกครั้งภูมิใจทุกครั้งดีใจแทนคนอื่นทุกครั้งที่ได้เห็นคนขึ้นเครื่องบินมาพร้อมรอยยิ้มนะครับพร้อมสีหน้าแจ่มใสเพราะคนเหล่านั้นกำลังจะได้กลับบ้านกำลังจะได้ไปใช้เวลาที่มีความสุขกับครอบครัว คุณโทนี่นะครับเปิดเผยบทสนทนาหนึ่งนะครับของคุณแม่ของเขากับเพื่อนๆเขาบอกว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะครับแล้วก็เป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมากๆเขาเลยได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าสมมติผมเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งเป็นคนที่พูดคุยกับคนเก่งไม่ว่าเรื่องอะไรในโลกก็สามารถเป็นไปได้ครับเขาชื่นชมคุณแม่ของเขานะครับว่าเป็นคนที่สามารถขายน้ำแข็งให้กับเอสกิโมได้เลยซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบนะครับคำว่าขายน้ำแข็งให้เอสกิโมก็คือเอสกิโมเนี่ยอยู่ในเมืองหนาวอยู่แล้วอยู่ในที่ที่มีแต่น้ำแข็งอยู่แล้วแต่ถ้าเซลแมนเนี่ยเก่งมากพอเราก็สามารถที่จะขายน้ำแข็งให้เอสกิโมมาซื้อได้ใช่ไหมครับนั่นคือคำชื่นชมของคุณโทนี่ที่มีต่อคุณแม่ของเขาซึ่งแน่นอนครับเขาบอกว่ากลยุทธ์ทางการตลาด ความคิดทางการตลาดของเขามาจากคุณแม่ของเขาทั้งหมด จนคุณโทนี่บอกคุณพ่อนะครับว่าวันหนึ่งผมจะเป็นเจ้าของสายการบินให้ได้ จนคุณพ่อบอกว่าถ้าลูกจะมีความฝันอย่างนั้นนะ วันนี้สมัครเป็นพนักงานเปิดประตูของโรงแรมฮิลตันให้ได้ก่อนพ่อจะดีใจมาก แต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีครับรายได้จากการขายทัปเปอร์แวร์ของคุณแม่เนี่ยมีมากพอนะครับที่จะส่งให้คุณโทนี่เข้าไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษครับ โดยที่ที่เขาไปเรียนนะครับก็คือ London School of Economics ครับเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตเขานะครับเกิดจากตอนที่เขาไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนี่แหละครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกเขาว่าจะไม่ซื้อตั๋วกลับให้เด็ดขาด ให้เขาใช้เวลาอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด ให้หาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไร ซึ่งคุณโทนี่บอกนะครับว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่หลังเลิกเรียนนะครับหรือว่าในเวลาปิดเทอมเนี่ยไปอยู่ที่สนามบินฮีทโรครับเพื่อที่จะดูเครื่องบินขึ้นลง ดูสายการบินต่างๆ บินไปบินมา นี่คือความสุขของเขา ซึ่งทำให้ตอนที่เขาเรียนจบครับเขาตัดสินใจสมัครงานนะครับทำงานกับบริษัท Virgin Group ในแผนกการเงิน เพื่อที่จะได้เกี่ยวข้องกับสายการบินมากขึ้นครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้อุตสาหกรรมการบินมากขึ้น หลังจากนั้นครับเขาก็ลาออกมาทำงานที่อื่นต่อนะครับแต่ว่าก่อนจะเรียนจบครับคุณโทนี่เฟอร์นันเดสบอกว่าความฝันของเขาความสุขของเขาคือการที่เขากับเพื่อนๆครับขึ้นไปอยู่บนลานจอดรถชั้นบนสุดของสนามบิน แล้วทำได้แค่การเฝ้าดูเครื่องบินที่บินไปบินมาครับเขาบอกว่าในเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่เศร้ามากนะครับสำหรับเขาว่าสำหรับพวกเราสำหรับคนธรรมดาอย่างพวกเราทำได้แค่มองเครื่องบินบินขึ้นบินลงเท่านั้นเซอร์เฟรดดี้เลเกอร์นะครับเป็นคนแรกนะครับที่บุกเบิกธุรกิจอุตสาหกรรมการบินแบบประหยัดครับหรือว่า low cost airline และคุณโทนี่ครับประทับใจมากๆ เขากล่าวว่าผมประทับใจความคิดของเขามากนะครับและคิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะทำแบบเขาในประเทศของผมบ้าง หลังจากทำงานมาหลายปีครับเก็บเงินได้หลายบาทคุณโทนี่เฟอร์นันเดสก็เลยสบโอกาสครับที่จะไปคุยกับรัฐบาลมาเลเซียในปี 2001 ว่าอยากจะขอเทคโอเวอร์กิจการนี้ โดยหนี้สินที่มีเนี่ยเขาจะเป็นคนจัดการดูแลรับผิดชอบต่อเองซึ่งแน่นอนครับว่าจำนวนหนี้ที่มากขนาดนั้นคุณโทนี่ใช้ทุกวิถีทางครับไม่ว่าจะเป็นการขอเงินทุนจากเพื่อนนะครับการจำนองบ้านของตัวเอง ขายทรัพย์สินที่ตัวเองมีรวมถึงเงินเก็บทั้งชีวิตและก็ครอบครัวเข้าไปเนี่ยเพื่อเดิมพันกับธุรกิจนี้ครับหลายคนถามคุณโทนี่นะครับว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จทำไมถึงกล้าเดิมพันกับมัน ซึ่งคุณโทนี่บอกว่าเรื่องพวกนี้ผมได้มาจากคุณพ่อครับเพราะคุณพ่อเขาครับเป็นหมอที่ชอบออกไปในถิ่นทุรกันดารนะครับถิ่นต่างๆที่มีคนไข้ที่รอให้ไปรักษาไม่ได้สมัครเป็นหมอในภาคเอกชน เพื่อหวังรายได้อย่างสูงสุดครับแต่คุณพ่อของเขามักจะรักษาผู้ป่วยนะครับให้ฟรีอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเงินค่าใช้จ่ายที่น้อยมากๆทำให้คุณโทนี่ครับมีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าใครก็ต้องการบริการต่างๆ เหมือนกับคนที่ต้องการหมอ คนทุกคนก็ต้องการที่จะเดินทางต้องการที่จะบินเหมือนกัน ดังนั้นถ้าสมมติว่าธุรกิจสายการบิน AirAsia ที่เป็นสายการบิน low cost ไปได้สวย คนเหล่านี้แหละที่จะมาเป็นลูกค้า เขามองไม่เห็นเหตุผลเลยครับว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงจะไม่ขึ้นเครื่องบินของ AirAsia ซึ่งหลังจากที่ขยายกิจการของสายการบิน AirAsia ไปได้จำนวนมากมหาศาลนะครับ มีสายการบินลูกที่อยู่ตามประเทศต่างๆ เช่นประเทศไทยเป็นต้น โทนี่ยังตั้งบริษัทใหม่ๆนะครับเพื่อขึ้นมาบริการในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับจูนโฮเทลในภายใต้กลุ่มจูนกรุ๊ปเพื่อให้คนที่เดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยได้สัมผัสบริการแบบ 5 ดาวในราคาแค่ 1 ดาว หรือว่าคนที่ไม่เคยซื้อประกันมาก่อนก็จะสามารถซื้อประกันได้ คนที่ไม่เคยมีบัตรเครดิตมาก่อน ก็สามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทางได้ ผมคิดว่าปัจจัยความสำเร็จของคุณ Tony Fernandes ครับถอดมาจากบทความที่เขาได้เคยเขียนไว้ให้สัมภาษณ์ไว้มาก่อนหน้านี้ ก็คือบทความที่เขาบอกว่า นิยามคำว่าธุรกิจของผมคือธุรกิจบริการที่ให้บริการคนที่ไม่เคยได้รับบริการมาก่อน คนเหล่านี้ควรจะมีสิทธิ์เดียวกัน ควรจะมีสิทธิ์ได้รับการเดินทางที่ดีเหมือนกัน เข้าพักในโรงแรมที่ดีเหมือนกัน เพียงแค่ไม่เคยมีนักธุรกิจคนไหน มองเห็นคนกลุ่มนี้ว่ามีค่ามาก่อน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับของคุณ Tony Fernandes แต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างเลยครับที่เป็นวีรกรรมของเขา การที่ทำให้คนมาเลเซีย หรือว่าคนทั่วเอเชียเนี่ยรักเขาในฐานะเซเลบริตี้คนหนึ่งไม่ใช่แค่นักธุรกิจ ซึ่งผมจะทยอยหาเวลามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง channel กันไปด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีก แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ หรือว่ามีไอเดียทำธุรกิจอยู่แล้ว เขาจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปทำครับ แล้วก็อยากฟังเรื่องไหนอยากให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมจะหาเวลามาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ